ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวจันจิราจำปาอินค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านป่าตึงน้อยค่ะตำบลป่าป้อง ซึ่งบ้านเราเป็นหนึ่ง หนึ่งในสี่หมู่บ้านของตำบลป่าป้องที่มีป่าให้ดูแลจำนวนหกร้อยเจ็ดสิบไร่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำแนวกันไฟประจำปีสำหรับหมู่บ้านเราเพื่อป้องกันปัญหาในส่วนของเรื่องของการเผาป่า นะคะ แล้วก็ป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ในทุกๆปีเราจะทำกันอย่างเงี้ยค่ะ รวมกันทุกๆปีเนาะ ซึ่งเดี๋ยวปีนี้คาดว่าถ้าเราเป่าแนวอะไรเสร็จ แล้วก็ในส่วนของต้นฤดูฝน ซึ่งคราวก่อนเราได้ทำการอบรมกับวิทยากรชั้นนำมือหนึ่งเนาะ ก็คือดร.กิตนั่นเอง เราจะนำทฤษฎีทั้งในส่วนของไมโครซ่า แล้วก็ อี เอ็ม บอลนะคะ แล้วก็เชื้อเห็ดเอามาลงในส่วนของป่าที่เราเห็นด้านหลังก็คือบ้านเราจะเป็นป่าเต็งหลัง ฤดูร้อนเนี่ยก็คือมันจะ ใบไม้จะร่วงทั้งหมดนะคะ อันนี้เราก็ต้องทำแนวแนวกันไฟไว้ในส่วนหกร้อยกว่าหกร้อยกว่าไร่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย เราได้ทำแนวกันไฟโดยรอบบริเวณหลังบ้านชาวบ้าน ซึ่งอย่างซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นบ้านชาวบ้าน ก็คือติดป่าเลยเนาะ ก็แล้วก็เราจะมีแปลงคีเวอร์อยู่ข้างบนอีกห้า ห้าแปลง ซึ่งวันนี้เราจะขึ้นไปแปลงคีเวอร์จำนวนสามแปลงที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะ เพื่อทำแนวกันไฟค่ะ สามแปลงนี่คือ
เข้ามาสนับสนุนยังไงกับชุมชนบ้างครับ
ครับสวัสดีครับผมดรกิจพงษ์เทพินนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายชุมชนสัมพันธ์กลุ่มบริษัทกัฟนะครับวันนี้นะครับก็มาเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ กลุ่มบริษัทกัฟแล้วก็ร่วมมือกับเชียงใหม่ Waste to Energy นะครับคือโครงการโรงไฟฟ้าขยะที่ดอยสะเก็ดเนี่ยนะฮะนะครับเรามีโครงการ ซี เอส อาร์ ในการที่จะร่วมพัฒนากับชุมชนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญมากกับเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเราก็ได้เข้ามาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับก็มาสนับสนุนให้เกิดหนึ่งศูนย์การเรียนรู้ด้านจุลินทรีย์เพราะว่าระบบนิเวศของป่าไม้เนี่ยมันมีความจำเป็นจะต้องใช้องค์ความรู้ด้านชีวภาพก็คือเรื่องของจุลินทรีย์เข้ามาร่วมในการฟื้นฟูนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือการนำจุลินทรีย์เนี่ยมาให้ชาวบ้านได้ขยายนะครับและสามารถจะเลี้ยงจุลินทรีย์นะครับนำไปใช้ในการ หมักใบไม้นะครับ ในส่วนที่ใบไม้มันมันเยอะอันนี้นะฮะมันย่อยสลายได้ช้าจำเป็นจะต้องใช้จุลินทรีย์เข้าไปย่อยใบไม้ในป่าเพื่อให้มันเกิดการเป็นปุ๋ยมีแร่ธาตุอาหารให้ให้ป่ามันฟื้นฟูได้เร็วขึ้นอันที่สองเป็นส่วนของเชื้อราไมคอไรซาก็คือเชื้อเห็ดป่าที่ผู้ใหญ่ได้พูดถึงนะครับเห็ดเพาะเห็ดละโงกเห็ดต่างๆนะครับ ในเชื้อไมคอไรซาเนี่ยมันเป็นผลงานวิจัยระดับสากลและผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะครับก็คือมันมีเชื้อที่สำหรับเป็นเป็นเชื้อราที่มันมีรากมี การขยายตัวของสปอร์เนี่ยเป็นระยะทางหลายร้อยกิโลเมตรนะครับมันเป็นมันเป็นสำหรับสัญญาณในการที่จะดูแลเรื่องรากต้นไม้เรื่องภูมิคุ้มกันเรื่องการป้องกันให้ต้นไม้มันเจริญเติบโตและมีความทนต่อสภาพแวดล้อม นะครับตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับที่ ในปัจจุบันไม่ว่าต่างประเทศหรือในประเทศก็พยายามที่จะใช้เชื้อไมคอไรซาเนี่ยเข้าไปดูแลต้นไม้ทั้งในสวนในไร่แล้วก็ในส่วนของป่าเศรษฐกิจและก็ในป่าที่มีอยู่ที่มันเสื่อมโทรมเนี่ยเราได้นำองค์ความรู้ตรงนี้มาเพื่อที่จะขยายให้กับชุมชนนะครับได้รู้ถึงระบบนิเวศของป่าและไมคอไรซาเราจะนำเชื้อเห็ดกลับคืนสู่ป่าเพื่อสร้างความสมดุลสร้างความภูมิต้านทานและการย่อยสลายรวมทั้งการดำรงอยู่ของต้นไม้ต่างๆเนี่ยนะครับให้มันเจริญเติบโตงอกงามได้ดีขึ้นซึ่งกำลังตั้งศูนย์เรียนรู้และธนาคารจุลินทรีย์นะครับที่ชุมชนแห่งนี้เช่นเดียวกันซึ่งเราไปตั้งอีกที่หนึ่งก็คือ ที่ชุมชนบ้านทุ่งยาวมาแล้วนะครับดำเนินการไปก่อนหน้านี้และที่นี่เราก็ขยายมาเพื่อที่จะให้ชุมชนที่นี่นะครับได้ใช้จุลินทรีย์ในการฟื้นฟูป่าและสิ่งแวดล้อมของชุมชนให้มีความยั่งยืนต่อไปซึ่งชุมชนที่นี่ก็ active แล้วก็มีการเรียนรู้ที่ดีมากครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจโดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับ มีความมุ่งมั่นมีความมานะอดทนแล้วก็สนใจในเรื่องที่จะนำจุลินทรีย์ไปขยายมากเราก็จะส่งเสริมต่อเนื่องไปจนกว่าป่าที่นี่จะ ฟื้นตัวได้ดีแล้วก็สมบูรณ์ต่อไปแล้วให้กลไกของศูนย์เรียนรู้หรือองค์กรชุมชนเนี่ยได้ขยายผลต่อไปครับ